สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะอยู่กับเกมมือถือแนวตั้งๆอยู่แล้วนะผมยูเมะใช่ไหม
私と一緒に世界征服を目指すって？
Yume Academy นะครับนี่ ผมภาษากันอีกแล้วนะฮะ
いいわ、
มา
歓迎してあげる。
เรามาดูกันครับผมว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างครับมันจะออกแนวนี้มากกว่า มี แบบ auto เล่นให้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวแป๊บ โอเคครับเรามาดูระบบการเล่นกันเลยแล้วกันนะก็คือเนี่ยครับมาที่ธงตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็มันก็จะเข้าสู่ในเรื่องของด่านนะครับผมเราสามารถเล่นด่าน นี้ด่านนั้นด่านนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้นะฮะมันจะเป็นคล้ายๆแบบ auto เขาเรียกว่าอะไรไอดอลใช่ไหม นะครับกดรับรางวัลวิ่งนี่เป็นเรื่อง30เลยทีเดียว นะครับแล้วเราก็เนี่ยฮะการเล่นนะผมก็ไม่ยากครับก็คือว่า ตัวไหนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเราก็จัดลงปุ๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้ได้เลยครับผม เนี่ยแล้วก็กดปุ่มเมื่อกี้นะครับ ทำการเล่นนะครับจะมีเรื่องนิดนึงนะครับนี่ก็มีคุยกับสาวๆบ้างอะไรบ้าง ฮ่า สกิปไปเวลา นะครับตัวเกมครับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมนี่มันเล่น auto เลยนะครับ เป็นไงแค่นี้เอง ไอ้มันลุก หัวเขา บึ้ม เรียบร้อยนะผม นะแข่งเล่นง่ายๆไม่ยากเลยนะครับ ได้รับของรางวัลนู่นนี่ไปนะครับที่นี่ส่วนนี้ครับคือถ้าเราไม่ได้เล่นนะมันก็จะ auto เล่นให้ นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคพอเข้าใจเนาะครับอันนี้ก็เป็นพวกของรางวัลนะครับได้นะครับแล้วก็ สมุดเป็นเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีโอ้โหหลากหลายซีซั่นหลากหลายเนื้อเรื่องกันเลยทีเดียวเชียว นะครับผมก็แค่นี้เองการเล่น ที่แสนจะง่ายๆนะครับ โอเคครับผมเรามาดูระบบกันบ้างครับจากด้านล่างเลยแล้วกันครับจากหน้าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็น พวก สาวๆนะครับของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งการเล่นนะครับอันนี้คือเป็นการอัปเกรดตัวละครนั่นเองก็คือนี่ฮะ กดเลยครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บค้างไปเลย นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถเนี่ย เพิ่ม max level ได้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ครับกดไปเลยปึ้งนี่เป็น max level ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องมีนี่ด้วยนะ มีของพอนะครับหรือมีเงินพอที่จะ up level ได้นะครับพวกนี้เป็น skill นะ skill ต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็น item ครับผมกดปุ่มนี้ได้เลยนะมันจะใช้สิ่งที่ดีที่สุดให้ นะครับส่วนนี้น่าจะเป็น costume ครับ มา แล้วก็อันนี้เป็นการ awake หรือ up ดาวนั่นเองนะครับอันนี้ ดาวเต็มใช่ไหมก็เป็นดาวแดงก็ต้องใช้ของพวกนี้แหละ นะครับ โอเค ประมาณนั้น นะครับส่วน ปุ๊บนี่ดูได้ด้วยนะครับผมอันนี้อะไรโอเค เนี่ยฮะอัปเกรดไปครับ อัปเกรดไปนะ บางตัวก็ไม่มีให้อันนี้นะครับผม ไม่มีให้เพิ่มดาวอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ปุ๊บน้องกอดหมอนโอเค ปุ๊บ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 น้อยอยู่อ่ะตังไอ้นี่หมดแล้วไอ้ป้ายเขียวนี่หมดแล้วก็ไปหาเพิ่มเติมครับโดยการ ที่ไปเล่นในด่านหรือ ปิดเกมไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวมัน auto ให้ นะครับผมนี่ครับผมสาวๆอีกหนึ่งคน ได้มาแล้ว ปึ้ง ก็เอาเข้าทีมได้นะครับ ปุ๊บ นี่ครับทำการ <coughs> อัปเกรดนะโอ้สี่ดาวเว้ย ใส่ของหน่อยลูกนั่นแหละอัปเกรดนิดนึงไปโอเคหมดครับ ลองวันนี้ล่ะ อัปเกรดใส่ของมีไหมไม่มีมีด้วย <coughs> ชิปที่มันมีซ้ำเนี่ยทำยังไง นะครับก็ช่างมันนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องของธาตุด้วยนะคาดว่าน่าจะเป็นการแพ้ทางแพ้ธาตุได้ด้วยนะครับ <coughs> โอเคแล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยฮะสายโจมตี สายเวทสายธนูสาย assassin สาย buff อะไรสาย heal โอเคก็เราลาไปแล้วกัน อ่ะต่อเนื่องกันดีกว่านะครับผมไปที่ อันนี้น่าจะเป็นกาชาปองนะครับสำหรับที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดดูสักหนึ่งบทเพลงด้วยกันเราก็ใช้2,000เนี่ย บ้าเปิดกาชาปองเกมนี้เป็นไงนะครับนี่มันเปิดกาชาจริงๆเลยนะครับผมหมุนปุ๊บแล้วก็รอโหลด ชิง ได้ใครล่ะ เจ๊หุ่มห้ำสี่ดาวครับผม ใช้ได้ it's very good เรามีเปิดฟรีด้วยนะ ดู เรียบร้อย มาฮะ โอเคครับผม มาครับผม ต่อเนื่องกันด้วยอันนี้เป็น skill เนาะ ก็คงจะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ระบบอื่นๆครับผมก็มีเรื่องของเนี่ยผมเล่นเป็นเรื่องแล้วกันนะครับแล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นถ้วยรางวัลใช่ไหมเหมือนเก็บสะสมอ่ะ นะครับเก็บสะสมสาวๆอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ อาวุธใช่ไหมมีกรอบรางวัลด้วยไม่มีกรอบรางวัล มีกรอบด้วย นะฮะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับผมตัวเกมเล่นไม่ยากนะครับก็ โหลดได้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับโอเคไปละ